สวัสดีครับ ก็มาเข้าสู่ช่วงเทคนิคกันก่อนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอโปรโมทสัมมนาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงประมาณ หกโมงครึ่งนะครับถึงสองทุ่มนะครับ ผมมีไป ไลฟ์กับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ หัวข้อคือ ที เอฟ เอ็กซ์ Winner นะครับ ก็คือวิธีคิดแล้วก็เทรดแบบมืออาชีพนะครับก้าวสู่ความสำเร็จในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่ง ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็น product ที่เราก็อยากพยายามเน้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราจะมีจัดสัมมนา in-house เองก็ไปหลายเรื่องแล้วล่ะนะครับ ก็ทั้งตัวของอ่ะโซน trading นะครับ ซึ่งเดือนหน้าอ่ะจริง อาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะมีเองอีกนะครับ แต่นี้ก็จะเป็นการไปคุยกันที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ได้แลกเปลี่ยน มุมมองกันนะครับ ก็สำหรับ คืนนี้นะครับ ก็สามารถติดตามมันได้นะครับ ช่วง อ่ะหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับ ก็ไลฟ์ผ่านตัวของตลาดหลักทรัพย์นะครับ โอเคก็ไปที่ภาพของตลาดหุ้นนะครับสำหรับภาพตลาดหุ้นเนี่ยก็ถือว่าพอดีเลยนะครับ แนวรับที่เราประเมินไว้เนี่ยก็คือ gap ที่ หนึ่งสองสามสอง นะครับ ก็ลงมาปิดแล้วก็เกิดการกลับตัวขึ้นทันทีนะครับ หนึ่งสองสามสอง เนี่ยนะครับมันคือ gap นะครับแบบ key สำคัญที่เราคุยไปแล้วว่าเวลาเราประเมินแนวรับเนี่ยสมมุติตอนนี้มันอยู่สูงเนี่ยแล้วมันย่อลงมาจะมาตรงไหนเนี่ยมันก็ประเมินแค่เบื้องต้นแหละนะครับว่ามันมี gap ที่รอปิดอยู่นะที่ประมาณหนึ่งสองสามสองแต่มันก็คงชีวิตมันก็คงไม่ง่ายขนาดที่แบบ ลงมาปุ๊บเราซื้อสวนได้เลยนะครับมันก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะมีสัญญาณการกลับตัวอะไรบางอย่างที่ช่วย confirm หรือเปล่านะครับเมื่อวานตอนไลฟ์ในช่วงเช้าเนี่ยผมมีการคุยไปแล้วนะครับว่าให้เปิดกราฟรายสามสิบนาทีดูว่ากราฟรายสามสิบนาทีเนี่ย มันมีโอกาสจะเกิด bullish divergence นะครับมีโอกาสจะเกิดตัวตัวของ bullish divergence ซึ่งจุดที่เราอยากให้ดูเป็นการ confirm เนี่ยก็คือ candlestick ในการกลับตัวนะครับในการกลับตัวว่าเป็นการ confirm bullish divergence นะครับ อ่ะดู action เมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเปิดมาปุ๊บเนี่ยหลุด low ลงมานะครับที่ประมาณหนึ่งสองสามสี่แล้วแป๊บหนึ่งก็ลงมาประมาณหนึ่งสองสามสองก็ปิด gap นะครับแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย candle มันก็เริ่มปิดเขียวขึ้นไปนะครับเนี่ยมันก็เริ่มเป็นการ confirm แล้วแหละว่าจริงตั้งแต่ช่วงแท่ง สิบโมง สิบโมงครึ่งแล้วว่าแท่งเนี่ยมันเป็นการบอกแล้วว่าเกิด candle กลับตัว confirm ตัวของ bullish divergence นะครับแม้มันจะลงมาต่ออีกหน่อยนึงเนี่ยแล้วมา confirm ใหม่อีกรอบนึงแถวนี้เนี่ยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็เป็นสัญญาณบวกแหละก็ทำให้ SET Index เมื่อวานเนี่ยสามารถเร่งตัวขึ้นมาได้นะครับก็ขึ้นมาตามแนวที่เราอยากได้เหมือนกันนะครับประมาณช่วงหนึ่งสองห้าศูนย์ก็คือ เอส เอ็ม เอ สองร้อยนะครับเพราะว่ามันก็ตลาดก็ไม่ได้เล่นอะไรที่มันซับซ้อนมากนะครับเพราะว่า key สำคัญเนี่ยอ่ะหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อย เปลี่ยนเทรนด์กลับไปยืนไม่ได้ก็ปรับตัวลงมาต่อทำ lower low เกิด divergence นะครับก็ดีดกลับดีดกลับเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมอง เอส เอ็ม เอ สองร้อย เป็นแนวต้านแรกซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันก็ถึงไปละที่ประมาณหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับ ถ้าเกิดจะไปต่อเนี่ยก็ต้องเบรกหนึ่งสองห้าศูนย์ ขึ้นไปให้ได้นะครับแต่ถามว่าเบรกแล้วมันจะจะแรงไหมนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แรงอะไรนะครับ คือก็ต้องดูก่อนในในภาพใหญ่เวลาเราเห็นการปรับตัวขึ้นเนี่ย ว่า หุ้นรายตัวเนี่ยแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้าง เราลองมาดูหุ้นที่ทำ new high เนี่ย มันก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเส้นสีฟ้าเนี่ย ไม่ได้เร่งตัวขึ้นนะครับไม่ได้เร่งตัวขึ้นคือถ้าเกิดเส้นสีฟ้าเนี่ยเร่งตัวขึ้นแรงเนี่ยสมมติถ้าเส้นสีฟ้าเกินเส้นสีส้มไปเนี่ย new high มากกว่า new low อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยนะครับมันเป็นสัญญาณแบบกลับตัวแบบรุนแรงเลยก็คือเราจะมองว่าบวกแบบต่อเนื่องยาวเลยนะครับแต่เนื่องจากว่า เส้นสีฟ้ามันก็ไม่เร่งตัวขึ้นเส้นสีส้มก็ออกด้านข้างไปนะครับมันก็เลยทำให้เราต้องมองว่าในในภาพใหญ่เนี่ยมันคือแค่ มันคือแค่ sideway มากกว่านะครับมันก็เป็น sideway มากกว่าดังนั้นอ่าเราคงไม่ได้คิดในการที่คาดหวังการแบบเร่งตัวไปแรงต่อเนื่องนะครับก็อ่าเป็นบวกแหละแล้วมันก็บวกแบบเล็กๆมากกว่าคือเมื่อวานขึ้นมาแรงแล้ววันนี้คงไม่ได้หวังการแบบเร่งตัวอะไรขึ้นไปแบบแรงมากสำหรับตัวของ Set Index นะครับ อ่ะมาที่ภาพของ Set ห้าสิบ Future นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ลองกันไปในช่วงบ่ายนะผมคุยไปแล้วว่าช่วงเช้าเนี่ยผมรอดู Divergence ก่อนถ้าเกิดเกิด Divergence ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายผลวิเคราะห์เราจะเขียนให้ลองนะครับก็อ่ะเราก็เห็นเกิด Divergence ขึ้นแหละในตัวของ Future นะครับช่วงบ่ายแล้วก็เลยให้เปิดลองนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายเนี่ยเปิดประมาณนี้นะครับประมาณช่วงอ่าเจ็ด เจ็ดเก้าแปดถึงแปดร้อยเนี่ยประมาณนี้นะครับเป็นเป็นจุดในการเปิดลองนะครับตอนนี้ก็กำไรอยู่ประมาณเจ็ดจุดนะครับก็ถือต่อก่อนนะครับคือผมอยากได้นิดนึงนะครับคือประมาณช่วงแปดหนึ่งสองถึงแปดหนึ่งสี่เนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวในการ take profit สำหรับ Set ห้าสิบ Future นะครับเหตุผลที่ผมอยากให้ถือต่อนิดนึงเพราะว่าตัวของ Set เนี่ยมันยัง break เอส เอ็ม เอ สองร้อยไม่ได้แต่ว่าตัว Future เนี่ยมันพลิกมายืน เอส เอ็ม เอ สองร้อยได้ก็แปลว่าแข็งมาหน่อยนึงดังนั้นเมื่อแข็งมาหน่อยนึงเนี่ยผมก็เลยอยากจะลุ้นอีกนิดนึงนะครับก็เลยรอ take profit ที่แปดหนึ่งสองถึงแปดหนึ่งสี่สำหรับ Set ห้าสิบ Index Future ไปต่อที่ราคาทองคำนะทองคำก็ดีดตัวขึ้นมานะครับจะเห็นว่าทองคำตอนนี้ ทิศทางเนี่ยมั่วมากนะครับคือเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นแต่ว่าสุดท้ายราคาก็ไม่ไปไหนนะช่วงนี้ผมว่าทองคำเนี่ยอย่าเพิ่งเทรดก็ได้นะเพราะเป็นเป็นตลาดที่ เล่นยากมากนะครับ sideway แล้วกรอบมันมันแคบมากนะครับก็อาจจะทำอะไรมากไม่ได้นะครับ silver ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับแต่ก็ภาพโดยรวมก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าตอนที่มันลงเนี่ยมันทำ lower low ลงมามันก็เลยทำให้ภาพในการกลับตัวก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นก็เลยทำให้ทั้งทอง silver เนี่ยตอนนี้ก็เทรดยากทั้งคู่นะครับไปดูที่ราคาน้ำมันดีกว่านะครับสำหรับราคาน้ำมันก็เริ่มกลับตัวแล้วล่ะนะครับเราก็ลุ้นการกลับตัวราคาน้ำมันมาตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วแล้วตั้งแต่เราเห็นพวกแบบ hammer อย่างเงี้ยเราคิดว่าคงกลับตัวแหละ อ่ะก็เริ่มเมื่อวานเริ่มมีแรงซื้อมาแล้วนะครับก็คงคาดหวังการฟื้นตัวขึ้นต่อผมเช็ค เอ็ม เอ ซี ดี นิดนึงว่าน้ำมัน เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไง อ่าเราเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็อาจจะยังไม่ได้ขนาดตัดขึ้นนะครับ อ่าก็เริ่มเริ่มพลิกมาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ขนาดตัดขึ้นดังนั้นก็ต้องลุ้นต่ออีกหน่อยสำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบใน สเม็ก สำหรับแนวโน้มค่าเงินตอนนี้ผมว่ายังไม่ได้มีอะไรให้คุยมากในตัวของค่าเงินนะครับเพราะว่า อ่ามันก็นิ่งๆเหมือนกันแหละนะครับยูโรก็ดูแบบนิ่งๆนะครับตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยก็ดูนิ่งๆนะครับกลายว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเทรดค่อนข้างจะจะยากหมดเลยนะครับมันก็ต้องรอจังหวะให้มันผันผวนมากกว่านี้ก่อนสำหรับตัวของค่าเงินแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็งกำไรกันอีกครั้งหนึ่งนะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้เน้นค่าเงินเลยเพราะว่ามัน มันผันผวนน้อยนะครับคือเวลาในรายการเนี่ยเราก็จะพยายามแบบ อ่าโฟกัสแบบว่าคือเราพยายามดูทุกทุกสินทรัพย์แหละแต่ว่าบางทีเนี่ย บางสินทรัพย์มันไม่ได้เหวี่ยงมากก็จะคุยน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดบางสินทรัพย์มันเหวี่ยงมากๆก็จะให้เวลากับตัวสินทรัพย์นั้นเยอะหน่อยนะครับ เอามาดู sector rotation กันบ้างนะเป็นยังไงก็จะมี food and beverage นะครับเข้ามาในโซนของ leading อ่า transportation อาจจะพักมา weakening ได้นะครับ agri นะครับถอยมาที่โซนของ lagging นะครับ โอเคไปหุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำในวันนี้เนี่ย หลักๆก็เป็นแนวของการเล่นแบบ pullback นั่นเองนะครับ ตัวแรกคือตัวของ CPN นะครับสำหรับตัวของ CPN เนี่ย เอ่อเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยมันก็แถวเดิมตลอดเราจะเห็นว่า CPN เนี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยลงมาเมื่อไหร่เนี่ยมีแรงซื้อตลอดนะครับเมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยเราก็เลยมองว่า CPN เนี่ยเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเป้าหมายคงเป็นการทำ higher high ไปที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก นะครับคือถ้าเกิดเราจะมองภาพไปชัดๆเนี่ยก็คือตีเป็น up trend channel แหละก็ได้ไปแถว ห้าสิบห้า ห้าสิบหก แถวนั้นสำหรับตัวของ CPN แนวรับ ห้าสิบสามจุดสองห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ IVL นะเมื่อวานนี้กลุ่มปิโต เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงเกือบหมดนะทุกคนก็น่าจะฟังข่าวไปละนะครับอ่าเราก็จะเห็นว่าตัว IVL เนี่ยก็ลงมาที่โซนของแนวรับพอดีนะครับมันคือเส้น up trend line พอดีนะครับซึ่งเวลาหุ้นที่มันแตะเส้น up trend line เราคุยไปแล้วแหละว่าเราให้รอว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเกิดเกิดการกลับตัวขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้หยิบมาเป็นหุ้นแนะนำนะครับซึ่งเมื่อวานแตะเส้น up trend line เนี่ยแล้วมันก็มี candle กลับตัวเนี่ยมันก็เลยต้องอ่าเลยมาหยิบเป็นหุ้นแนะนำสำหรับตัว IVL นะครับแนวรับแรกคือมันยี่แนวรับคือมัน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่าช่วง ยี่สิบจุดแปด นะครับ ส่วนเป้าหมายแรกเนี่ยผมมอง เอส เอ็ม เอ สองร้อยนะประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง เพราะว่ามันหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อย มาเวลา rebound กลับก็ควรจะกลับมา เอส เอ็ม เอ สองร้อย ให้ได้เป็นอย่างน้อยอ่าถ้าเกิดมันเบรกได้เนี่ยเราอาจจะไปลุ้นประมาณ ยี่สิบสองจุดแปด สำหรับตัวของ IVL ถัดมาเป็นตัวของ Top Thai Oil นะครับสำหรับ Thai Oil ก็เป็นหุ้นที่ถอยลงมาแรงเหมือนกันนะครับตัวนี้ถอยลงมาหลุดเส้น ยี่สิบ เลยนะครับจนลงมาถึงเส้น สองร้อย เลย แต่ที่เส้น สองร้อย เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแรงซื้อก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าแตะเส้น สองร้อย เสร็จปุ๊บ rebound กลับเลย แล้วก็การ rebound กลับเนี่ย เป็น pattern การกลับตัวของ candlestick ด้วยนะครับจะเห็นว่าแท่งสีเขียวเนี่ย คลุมแท่งสีแดงได้หมดเลยนะครับเราเรียกลักษณะนี้ว่า bullish engulfing นะครับดังนั้นเวลาเกิดแนวเกิด candle กลับตัวที่แนวรับสำคัญนะครับเราก็ต้องมองเป็นบวกขึ้นต่อสำหรับตัวของ Top Thai Oil แนวรับ สามสิบเอ็ดจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สามสิบจุดสองห้า เป้าหมายคือ สามสิบสามจุดห้า แล้วก็ สามสิบสี่จุดห้า สำหรับตัวของ Top Thai Oil นะครับ หุ้นใหญ่ก็จะเห็นว่าเป็นแนว pullback หมดเลยนะครับบางตัวก็ เอส เอ็ม เอ สองร้อย บ้างบางตัวก็ up trend line บ้างบางตัว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ บ้างนะครับส่วนหุ้นกลางเล็กนะครับมาดูกันว่ามีแนวไหนบ้าง ตัวแรกนะครับคือตัวของ NEO นะครับอันนี้ก็เป็นแนว mean reversion นะครับ อ่ะก็ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เน้น mean reversion เท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะมีแบบสลับสลับมา มาได้บ้างนะครับเหตุผลเรื่อง NEO มาเนี่ยก็อาจจะเป็นการเก็งกำไรสำหรับคนที่ รับความเสี่ยงได้สูงมากกว่านะครับเพราะว่า ราคาเนี่ยแตะกรอบล่างของ downtrend channel นะครับ candle ก็เริ่มกลับตัวนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเกิด bullish divergence แต่ว่า divergence อาจจะไม่ได้แข็งมากนะครับคือถ้า divergence แข็งเนี่ยมันจะต้องยกอ่าเนี่ยเราเห็นว่า lower low เนี่ยสองรอบ ถ้ามันยก higher low ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยสองรอบติดอันนี้จะเป็นแบบ divergence แบบแข็งเลยเป็น double bullish divergence แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าอ่ารอบตรงนี้เนี่ยไอ้สองรอบล่าสุดเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันต่ำลงนะครับดังนั้นเวลาดู divergence เนี่ยมันก็ divergence อาจจะไม่ได้แข็งมากขนาดที่จะเรียกว่า double bullish divergence นะครับก็มอง technical rebound แต่ก็อาจจะไม่ได้ให้ upside ที่มัน เยอะมากเท่าไหร่นะครับแนวต้านนะประมาณช่วง ยี่สิบสองจุดห้า ที่เป็น low เดิมที่มันหลุดลงมาเนี่ยแหละก็จะเป็นแนวต้านนะครับก็ upside ประมาณ หนึ่ง บาท แนวรับก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตรงนี้แหละนะครับถ้าผิดทางก็ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ก็ stop loss loss นะครับก็จะเห็นว่า risk reward ก็ประมาณ สองต่อหนึ่งสำหรับ NEO เพราะว่าเราเล่นเราเล่น mean reversion เราก็อยากได้ risk reward ที่มันดีๆหน่อยนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ MALEE นะครับ MALEE นี้จะเป็นกรอบ sideway up นะครับเป็นกรอบ sideway up ซึ่งก็ถึงแนวรับ แล้วนะครับก็คือ up trend line ก็ถึงแล้วอ่ะ candle กลับตัวมีหรือยังก็มีแล้วนะครับเจอแท่งเขียวได้ละหลังจากที่แดงมาห้า ห้าวันติดนะครับก็เลยมองว่า MALEE ก็เป็นจังหวะเล่น pullback แนวรับ ห้าจุดหก stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดสี่ห้า เป้าหมายคือ หก บาทแล้ว หกจุดห้า นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย เค ซี จี นะครับที่เมื่อวานนี้มีคำถามเข้ามาที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยผมก็เล็งอยู่แหละนะครับว่าถ้าเกิดมันมี candle กลับตัวเนี่ยก็จะหยิบมาแนะนำนะครับอ่าเพราะว่าตอนที่มันลงเนี่ย มันหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อย ลงมา แต่มันมีเส้น downtrend เส้นเนี้ยนะครับที่เป็นแนวเบรกในรอบก่อน คือรอบก่อนที่มันขึ้นแรงเนี่ยมันเบรก เอส เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ break downtrend นะครับ เวลาย่อกลับมาเนี่ยมันก็จะมี เอส เอ็ม เอ สองร้อย ให้ดูจุดหนึ่งแล้วก็เส้น downtrend ที่เบรกให้ดูจุดหนึ่งเราก็รอแหละว่าสุดท้ายมันเกิด candle กลับตัวตรงไหนก็เล่นตรงแท่งนั้นแหละนะครับ ก็ได้เห็นว่า เค ซี จี ก็เกิด candle กลับตัวเมื่อวานนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับ แนวรับ แปดจุดหนึ่งห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า นะครับ เป้าหมายคือ แปดจุดสี่ห้า แล้วก็ แปดจุดหกห้า ตามลำดับนะครับ ก็ คำแนะนำไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือเราดูตามแนวรับแหละ ก็ดู candle กลับตัวแล้วก็เล่นตามแนวรับนะครับ โอเค เราก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับ สำหรับคำถามตัวแรกคือ พี ที จี ซี นะครับว่าแนวต้านเนี่ยคือเท่าไหร่นะ พี ที จี ซี ถือว่า เล่นกันแรงเหมือนกันนะครับ คือมันหลุดเส้นตรงนี้ลงมาถูกไหมครับ หลุดเส้น up trend ลงมาเนี่ย คือเราหลุด up trend ลงมาเนี่ย เราก็จะรอให้มันกลับมายืน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย เราค่อยแนะนำซื้อ แต่ว่าเวลาเราเจอแบบว่า โอ้โห มันแบบเลย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไปแรงเลยอย่างเงี้ย มันก็จะแนะนำซื้อไม่ทันนะครับ ส่วนคนที่แบบทันแล้วซื้อตอน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ตามตามคำแนะนำมาได้เนี่ย คือเมื่อวานเราก็จะมีกลยุทธ์อันหนึ่งที่เราเราคุยไปว่าถ้าหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยร้อนๆมันกลับยืน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เราค่อยซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ดูตอนปิดเนี่ยก็จะไม่ทันหรอก แต่ถ้าเกิดคนที่มีเวลาเฝ้าเนี่ยคงเห็นทันนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นทันแล้วซื้อมาได้เนี่ยเราก็ถือต่อได้ เป้าหมายก็คือแถวช่วง high เดิมแหละประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วหรือว่า higher high ที่ ยี่สิบหก สำหรับตัวของ จี ซี นะครับ ตัวถัดมาเป็น ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนนี้หุ้นจีนก็ ฟื้นตัวได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวดัชนีหุ้นจีนเนี่ยก็ขึ้นแบบ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มเป็นแนวต้านระยะสั้นบ้างแล้วนะครับ แต่ถามว่าลุ้นเบรกได้ไหมมันมันก็ลุ้นได้แหละ เพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็มีโอกาสจะ ขึ้นไปทำ higher high นะครับ ดังนั้นตัวหุ้นจีนเนี่ยถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะเล่นง่ายกว่า เพราะว่าตรงนี้มันคือกรอบบนแล้วมีโอกาสจะไปต่อ แต่คนที่เกิดไม่มีเนี่ยแล้วเราจะซื้อเนี่ยผมว่าก็ซื้อแบบติดไม้ติดมือไว้ส่วนหนึ่งก่อนละกัน อีกส่วนหนึ่งเผื่อไว้หน่อย ถ้าเกิดมีจังหวะ pull back เนี่ยเผื่อจะได้ราคาที่มันดีขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสจะขึ้นไปแถว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมันเบรกตรงนั้นขึ้นไปได้นะครับ อ่าสำหรับตัว เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี เนี่ยก็อ่าโดน โดนจุด stop loss ลงไปนะครับ แล้วก็อยู่ดีก็กลับเป็น candlestick เนี่ยกลับตัว ขึ้นมานะครับสำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับ ก็เลยทำให้ภาพของ เอ็ม ที ซี ตอนนี้ก็เป็นลักษณะของ sideway นะครับ คือเวลาเราเก็งกำไรเนี่ยอย่าไปติดยึดติดกับหุ้นบางตัวบ้างมากนะครับ คือถ้าเกิดตัวไหนเราแบบเราโดน stop loss ไปบ่อย แล้วมันเล่นแบบชอบหลอกอย่างเงี้ยนะครับ หนีไปเลยนะครับไปเล่นตัวอื่นเลยนะครับแปลว่าพวกนั้นเป็นหุ้นที่ เล่นยากนะครับ อันนี้เป็น mindset หนึ่งที่อยากฝากไว้คือเวลาเราขาดทุนจากหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาคืนจากหุ้นตัวเดิมก็ได้นะครับ ไปหาหุ้นที่มันเล่นได้ง่ายที่สุดก่อนนะครับ คือถ้าหุ้นตัวไหนแบบหลอกไปหลอกมาเนี่ยนะครับ ก็ถอยหนีไปเลยนะครับ ก็เราอาจจะไม่เหมาะกับตัวนั้น หรือตัวนั้นเนี่ยอาจจะเล่น ยากไปนะครับเราก็เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นที่ตัวเดิมตลอดนะครับ อ่ะมาที่ตัวของ Jazz Warrant สี่นะครับตรงนี้ก็คงเป็นแนวรับแหละเพราะว่ามันก็กลับมาที่เส้น up trend นะครับรอบที่แล้วก็เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับก็แถวประมาณช่วง ศูนย์จุดสี่หก เนี่ยก็ซื้อเก็งกำไรได้นะเป้าหมายก็ ศูนย์จุดห้าห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับถ้าผิดทางผมว่า ศูนย์จุดสี่สาม อะไรประมาณนี้นะครับ stop loss สำหรับตัวของ Jazz War สี่ ตอนนี้ก็ถือว่าลงมาที่แนวรับพอดีนะครับตัวถัดมาเป็นตัวของ เอส ซี นะครับสำหรับ เอส ซี ก็ตัวนี้ยังถือว่าย่อมาไม่ถึงแนวรับนะครับเพราะแนวรับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ก็รอไปก่อนนะครับส่วนแนวต้านก็ หนึ่งจุดเก้าห้า ถึง สอง บาทสำหรับ เอส ซี ก็คือมองภาพเป็น sideway up ได้เลยนะครับ ส่วน เค ที บี ตรงนี้เราคง ไม่แนะนำละนะครับเพราะว่ามันเกิน pattern สามเหลี่ยมเราไปเยอะละนะครับผมก็ไม่เห็น pattern ใหม่สำหรับตัวของ เค ที บี คือถ้าเกิดขึ้นไปทำ higher high เนี่ย มันมีโอกาสจะเกิด bearish divergence มากกว่าดังนั้น เค ที บี แถวนี้เก็งกำไรไม่ได้ละนะครับกลุ่มแบงก์ตัวนี้ผมว่า แทบจะเก็งกำไรไม่ได้ละนะครับล่าสุดที่เราแนะนำเก็งกำไรไปที่แบบเบรกช้าสุดก็คือตัวของ เค ที บี อ่า ที ที บี นั่นเองนะครับ สำหรับตัวถัดมาเป็นตัว โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ เราคงมองเป็น sideway แหละเพราะว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็จะเป็นแนวรับนะครับ สิบสองจุดหก สิบสองจุดเจ็ด นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณ สิบสามจุดเจ็ด สำหรับตัวของ โอ อาร์ นะครับ มาที่ตัวของ เอส ซี จี พี นะครับสำหรับ เอส ซี จี พี เนี่ยเริ่มฟื้นกลับมานะครับเนี่ยเวลาหุ้นตัวไหนหลุดเส้น up trend เนี่ย เราก็จะ mark up trend ไว้แหละว่ามันต้องกลับมายืนตรงไหนให้ได้ก่อนถึงจะเป็นสัญญาณซื้อนะครับหรือเป็นการกลับตัวก็ เอส ซี จี พี เนี่ยเมื่อวานดึงกลับมาแต่ก็ยังไม่สามารถกลับยืน up trend ได้ดังนั้นก็ยังถือว่าไม่ใช่สัญญาณบวกนะครับสำหรับตัวของ เอส ซี จี พี นะครับ เมื่อวานโดน cut ที เฟก ไปเข้า short แปดศูนย์ห้า มา cut แปดศูนย์ห้า อ่าคิดว่าผิดพลาดตรงไหน อ่าเมื่อวานเราก็เน้นฝั่ง long นะครับเราก็ไม่ได้เน้นฝั่ง short นะครับคือ เอาท่านเอาง่ายที่สุดเนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราทำเราเล่นเองแล้วเราผิดทางเนี่ยนะครับอ่าไม่ต้องคิดเผื่อเลยนะครับคือเอาตาม paper เลยนะครับ paper ให้ทำอะไรเนี่ยก็ทำตามนั้นไปนะครับคือถ้าเกิดเราเล่นเองเนี่ยเราต้องมีความมั่นใจส่วนหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดฟังเนี่ยตัวคอมเมนต์มาเนี่ยเหมือนว่าเราจะเริ่มแบบเสียความมั่นใจนะเวลาเราเริ่มเสียความมั่นใจเนี่ยนะครับเราก็ต้องแบบ อ่าอาจจะต้องแบบ follow ตาม paper มาซึ่งจริงจุดหลักเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดเองเป็นแหละ แต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดเรายังคิดว่าอ่าโอเคเรายังยังไม่แข็งพอเนี่ยนะครับก็ follow ตาม paper ไปก่อนนะครับซึ่งตรงนั้นมันง่ายที่สุดนะครับ อ่ามาที่ตัวของ พี ดี ที จี ซี นะครับ จี ซี เราคุยไปแล้วนะครับ เอ็ม ที ซี เราคุยไปแล้วนะครับมาที่ S อ่าไปตัวของ เอ็ม พี ซี นะครับรับต้านตรงไหนนะครับแนวรับก็ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับส่วนแนวต้านก็ หนึ่งจุดหนึ่ง สำหรับตัวของ พี เอ็ม ซี นะครับแนวรับแนวต้านก็ประมาณนี้นะครับ อ่าตัวถัดมาก็เป็นตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับ สำหรับตัวของ ซี อาร์ ซี เนี่ยก็มีสัญญาณการกลับตัวพอดีแหละนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นโซนของ อ่า แนวรับนะครับก็คือจุดที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยถอยกลับมาเนี่ยก็มีแนวรับนะครับก็ ซี อาร์ ซี ก็เริ่มฟื้นตัวนะครับแต่ตรงนี้ฟื้นมาก็อาจจะอาจจะเล่นยากไปนิดนึงเพราะว่ามัน มันฟื้นมากลางๆทางละคือผมอาจจะมองกรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง อะไรเงี้ยตรงนี้มันใกล้ ยี่สิบเอ็ด ละเราอาจจะรอแบบย่อนิดนึงค่อยเล่นสำหรับตัวของ อ่า ซี อาร์ ซี นะครับ IVL เราคุยไปแล้วนะครับก็เป็นหุ้นแนะนำนะครับส่วน แบม อ่าเมื่อวานนี้เราก็มีการคุยไปแล้วว่ามันหลุดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ละมันมันจบรอบสั้นนะครับเมื่อวานก็เปิดแก็บลงมาแต่เปิดแก็บลงมาก็โหดร้ายไปหน่อยนะครับผมว่าอาจจะดึงไปปิดแก็บได้แต่ถามว่าปิดแก็บได้แล้วขึ้นเลยหรือเปล่าก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับคือผมมองว่าแบมเนี่ยมันคงเข้าสู่ช่วงของไซด์เวย์นะครับก็อย่าเพิ่งไปเล่นก็ได้นะครับก็กรอบมันอาจจะกว้างหน่อยก็ประมาณ เจ็ดจุดห้าห้า เนี่ยจะเป็นแนวรับนะครับรอต่ำๆดีกว่าสำหรับตัวของแบมนะครับผมยังไม่อยากรีบมาก ส่วนตัวของ อ่า ซี บี จี นะครับ ซี บี จี ตรงนี้ก็เป็นแนวก้ำกึ่งแหละก็คือเส้น up trend นะครับเส้น up trend ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับแต่ถ้าหลุดต้องต้องยอมนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อประมาณ ห้าสิบสาม ต้นๆนี่แหละแต่ถ้าเกิดหลุด ห้าสิบสองจุดห้า ก็ stop loss ทิ้งสำหรับตัวของ ซี บี จี นะครับ มาที่ตัวของ บี เจ ซี นะครับ สำหรับตัวของ บี เจ ซี เนี่ย มี candlestick ในการกลับตัวแล้วนะครับเราจะเห็นว่า candlestick เนี่ยกลับตัวเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับดังนั้นก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ ก็ซื้อแหละนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ด นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ย สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ สิบแปดจุดห้า สำหรับตัวของ อ่า บี เจ ซี นะครับ มาที่ตัว เอส ซี ซี นะครับ เอส ซี ซี ก็ break out ขึ้นไปนะเมื่อวานนี้เราให้ไปแล้วว่า เอส ซี ซี เนี่ยรอเล่นยังไงนะครับก็คือรอ break pattern สามเหลี่ยมทะลุผ่าน สองศูนย์แปด ก็ follow buy ใคร follow buy มาเมื่อวานนี้ก็ let profit run ได้แล้วก็ใช้ สองศูนย์แปดนั่นแหละเป็นจุดในการ trailing stop ไปเลยสำหรับตัวของ เอส ซี ซี นะครับ ถ้าไม่มีก็คงต้องรอย่อนะครับเพราะว่ามันเบรกแรงคือทะลุผ่าน สองร้อยแปด แล้วขึ้นไปเลยนะครับเมื่อวานเราคุยไปช่วงคำถามเหมือนกันสำหรับตัว เอส ซี ซี นะครับมาที่ตัวของ เอ วี นะครับ เอ วี ก็ กลับมี เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้ก็อาจจะเห็นการฟื้นตัวแหละนะครับแนวรับประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับส่วนเป้าหมายก็ หนึ่งจุดสามห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสามเก้า สำหรับ เอ วี นะครับถ้าซื้อก็ซื้อแถวนี้แหละนะครับแล้ว stop loss ประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ สำหรับ เอ วี สัญญาณบวกอาจจะอ่อนๆนะครับก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ส่วนตัวของอ่า ปตทสผนะครับเริ่มกลับตัวก็คงมองขึ้นแหละแต่ตัวนี้เราขาดทุนอยู่นะเพราะเราแนะนำซื้อแถวนี้นะครับที่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย ก็รอจังหวะ rebound เนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องขายทิ้งก่อนเพราะว่าจุดซื้อมันไม่ดีนะครับเวลาจุดซื้อไม่ดีเวลา rebound ขึ้นก็รอไปขายที่หนึ่งร้อยสิบ อ่า หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดเป็นแนวรอขายส่วนจุดซื้อหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสองก็ได้สำหรับคนที่เล่นปตทสผนะครับ ส่วน เอส ที เอ็กซ์ นะครับวันนี้ก็ง่ายๆแหละก็คือ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยก็เป็นแนวรับนะครับประมาณช่วง หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับก็เป็นแนวรับส่วนแนวต้านก็ หนึ่งจุด สี่ห้า นะครับ โอเคก็ใกล้หมดเวลาละนะครับก็ต่อสักสาม สามตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นตัวของ บี ที เอส นะ บี ที เอส เราแนะนำไปเมื่อวานนี้ก็ถือว่าทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็โดนขายลงมาแต่ก็ภาพใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมแหละถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า สามจุดสามสี่ ก็ถือต่อนะครับถ้าหลุดก็ stop loss ทิ้งสำหรับตัวของ บี ที เอส นะครับ ส่วนตัวของ คอม เซเว่น นะครับ คอม เซเว่น ก็ขึ้นแรงเลยนะครับแต่ตรงนี้ราคามันลอยนะครับมันก็ไม่ใช่จุดซื้อนะครับก็ต้องรอเฉยๆแหละนะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยอ่ะวันนี้ตลาดเปิดเร็วเปิดพอดีเนี่ยเปิดมาเงี้ยเป็นแกลบอย่างเงี้ยผมคิดว่าแกลบเนี้ยให้ระวังการถอยลงมาปิดมากกว่าก็มองแนวต้านเนี่ยแถวตรงนี้ไปเลยสำหรับตัวของ คอม เซเว่น นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ บี ซี เอช นะ บี ซี เอช ผมว่ารอแป๊บนึงดีกว่านะครับเพราะว่ามันหลุด up trend ลงมาเราก็ต้องรอให้มันทำฐานได้ก่อนนะครับจะลุ้นให้มันกลับไปยืนเนี่ยมันก็ยังอีกไกลนะครับก็อาจจะต้องรอไปก่อนสำหรับตัวของ บี ซี เอช นะครับก็วันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงดึกนะครับก็ไปเจอกันในตัวของตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับในตัว ที เอฟ เอ็กซ์ Winner นะครับเป็นวิธีคิดแล้วก็เทรดแบบมืออาชีพนะก็ไปแลกเปลี่ยนมุมมองกันหรือมีคำถามอื่นๆก็ไปคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ